ขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งาน application Foodpaying นะครับ เราก็เข้ามาที่หน้าแอป แล้วก็กรอกชื่อนะครับผม กรอกชื่อ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วก็คือรอรับ โอ ที พี นะครับ จะส่งไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของท่าน เอา โอ ที พี มากรอกนะครับ หมายเลข โอ ที พี มากรอก เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้า application ทันทีนะครับ หลังจากที่เราจะใช้งานก็อย่าลืมกดภารกิจแรกนะครับ นั่นก็คือกรอกรหัสผู้แนะนำนะครับ ใส่เบอร์หมายเลขผู้แนะนำหรือเป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับนะครับผม ใส่เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนที่เหลือนั่นคือนามสกุล แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ password ของเรานั่นเองนะครับผม ตั้งรหัสผ่านแล้วก็ password นะฮะ พี่ๆก็สามารถจะตั้งเป็นรหัส password เป็นหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำก็ได้นะครับ ก็คือจะได้จำง่ายเพื่อกันไม่ลืมนะครับผม ใส่สองครั้งนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น หมายเลขโทรศัพท์ซ้ำไปเลยนะครับสองครั้งนะครับ เพื่อกันไม่ลืม ส่วนรูปโปรไฟล์พี่จะใส่ตอนนี้หรือจะใส่ทีหลังก็ได้นะครับผม แล้วก็กดยืนยันนะฮะ เมื่อกดยืนยันแล้วระบบก็จะรับคูปองสำเร็จนะครับ แล้วพี่ก็รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อรีสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ก็เข้ามาสู่หน้า application เหมือนเดิมนะครับนะครับ แล้วก็เข้าสู่ภารกิจนะครับ กดเช็คดูภารกิจนะครับ เช็คดูที่ภารกิจจะเห็นว่ารหัสผู้แนะนำของท่านขึ้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมรหัสผู้แนะนำเรียบร้อยนะครับ ก็ได้รับคูปองสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานระบบ application Foodpaying อย่างสมบูรณ์นะครับผม ขอบคุณครับ